อ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงปรัชญาในการออกแบบ นะมาพูดถึงปรัชญาในการออกแบบ หรืออุดมการณ์ของการออกแบบนะการออกแบบโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยนะก็คือขั้นตอนในการเลือกวัสดุและก็เลือกขนาด องค์อาคาร นะ วัสดุที่เราต้องเลือกมีอะไรบ้าง ก็มีคอนกรีตกับมีเหล็กเสริมคุณต้องเลือกเลยว่าคอนกรีตเนี่ยคุณใช้กำลังอัดอะไรเนี่ยนะหรือว่า F prime C เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็เหล็กเสริมหรือว่าตัว rebar นะถ้าเป็นเหล็กเส้นกลมมันก็มีชั้นคุณภาพเดียวก็คือ SR24 แต่ถ้าเป็นเหล็กข้ออ้อยมันก็มี3ชั้นคุณภาพคุณก็ต้องเลือกว่าจะใช้ SD 30 SD 40 SD 50อะไรก็ว่ากันไป จากนั้นเราก็ต้องมากำหนดขนาดองค์ประกอบของอาคารองค์ประกอบของอาคารก็คือองค์อาคารนะมีพื้นมีบันไดมีคานมีเสามีฐานรากนะ บันไดหนาเท่าไหร่ พื้นหนาเท่าไหร่นะครับคานกว้างลึกเท่าไหร่เสาขนาดหน้าตัดกว้างยาวเท่าไหร่ นะฐานราก ความกว้างความยาวความลึกเป็นเท่าไหร่นะคุณก็ต้องกำหนดพอคุณกำหนดเสร็จปั๊บ ก็ทำการออกแบบและคุณก็ทำแบบออกมา โดยแบบที่ทำออกมานั้นก็ต้องเอามาใช้ในการก่อสร้าง นะและพอมีการใช้งานคุณก็ต้องทำให้เกิดความปลอดภัย ซึ่งความปลอดภัยก็ต้องเป็นอันดับหนึ่ง คุณทำแบบ เสร็จแล้วในการก่อสร้างก็ต้องก่อสร้างได้จริงนะ ไม่ใช่ว่าทำแบบเสร็จแล้วก่อสร้างไม่ได้จะทำไปทำไมใช่ไหมไม่เกิดประโยชน์ก็ต้องสร้างได้จริงแล้วคุณก็ต้องมีความประหยัด เพราะว่าคุณจะต้องสงวนเงินให้กับเจ้าของโครงการเขาด้วยขณะเดียวกันแบบที่คุณทำการก่อที่คุณทำการออกแบบไปเพื่อให้เกิดการก่อสร้างนั้นก็ต้องเข้ากับสภาพแวดล้อมให้ได้ หรือที่เราเรียกว่าต้องผ่าน EIA ให้ได้นะการประเมินสภาพแวดล้อมเบื้องต้น กรณีของเสาเข็มนะยกตัวอย่างเสาเข็ม ถ้าคุณไปออกแบบ โครงการสักโครงการหนึ่งแล้วตรงนั้นเนี่ยมันมีที่ดินข้างเคียงเต็มไปหมดเลย และคุณเลือกเสาเข็มของคุณเป็นเสาเข็มตอกนะใช้ปั้นจั่นตอกดังป๊อกป๊อกโป้งอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่ได้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะเพราะว่าพื้นที่ข้างเคียงมันก็จะเกิดการสั่นเกิดการทรุดใช่ป่ะอันเนี้ยก็ไม่เหมาะสมนะคุณก็ต้องเลือกเสาเข็มให้มันถูกวิธีอาจจะไปใช้เสาเข็มเจาะเสาเข็มกดอะไรก็ว่ากันไปที่ไม่ใช่เสาเข็มตอกเนาะ คราวนี้เรามาพูดถึงโครงสร้างก่อนนะอันดับแรกเลยก็คือโครงสร้างของคุณเนี่ยมันจะต้องมีเสถียรภาพเหมือนกับตอนที่ผมสอนในวิชาทฤษฎีโครงสร้างอะนะโครงสร้างของคุณต้องมีเสถียรภาพก่อน ผมต้องใช้ปากกาในการนำพาคุณนะมันไม่เหมือนกับอีกเครื่องหนึ่งมันใช้เลเซอร์ได้มันเมาส์มันมีปุ่มกดเลเซอร์เครื่องนี้มันเก่าไปหน่อย นะต้องมีเสถียรภาพ นะฐานรองรับต้องมีให้ครบนะต้องไม่ขาด พอมันมีเสถียรภาพแล้วสิ่งต่อมาก็คือคุณต้องมีความปลอดภัยไอ้สองสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นของตายนะ ต้องยืนหยัดเลย นะขณะเดียวกันอาคารของคุณต้องมีความสามารถในการใช้งาน สมมุติคุณไปออกแบบอาคารหนึ่งนะชั้นล่าง เนี่ยมันจะต้องมีการเดินผ่านได้ นะยกตัวอย่างเช่นนี่คือชั้นล่างเนาะ นี่คือชั้นบนเนาะ คุณเดินเนาะ คุณก็ต้องเดินได้โฟใช่ ไม่ใช่ว่าคุณไปทำคานทะลุฝ้า นะถ้านี่คือคาน คุณไปทำคาน อย่างเงี้ยตัวนี้ลึกเกินไปเนี่ยนะคุณเดินเข้ามาหัวคุณมันก็ไปชนคานใช่ป่ะแบบเนี้ยมันไม่สามารถใช้งานได้นะอันเนี้ยมันไม่เหมาะสม นะคุณก็ต้อง ไปดูระดับฝ้านะดูแบบสถาปัตยกรรมด้วยว่าฝ้าเป็นเท่าไหร่ นะคานของคุณเนี่ยมันถูกจำกัดความลึกไว้เท่าไหร่อันเนี้ยคุณต้องสามารถทำให้อาคารนั้นเนี่ยมีการใช้งานได้ ขณะเดียวกัน อาคารของคุณที่ทำการออกแบบให้กับลูกค้าเนี่ย นะให้กับคนที่มาว่าจ้างคุณเนี่ยคุณต้องคิดถึงความประหยัดด้วยนะไม่ใช่ว่าสักแต่เอาใหญ่ นะคุณทำเสาเมตรคูณเมตรทำคานลึกเมตร50แบบเนี้ยไม่ได้นะอย่ามั่วซั่วนะคุณต้องมีความประหยัดด้วย และขณะเดียวกันคุณก็ต้อง นึกถึงสภาพสิ่งแวดล้อมด้วยนะให้มันเหมาะสมกัน นะครับอันนี้คือปรัชญาในการออกแบบนะหรืออุดมการณ์ในการออกแบบ คราวนี้เรามาพูดถึงขั้นตอนในการออกแบบโครงสร้างนะ เดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีหนึ่งในสัปดาห์ที่3นะเกี่ยวกับการเรียนแลบนะครับ อันนี้พูดก่อนนะพูดก่อน ขั้นตอนในการออกแบบโครงสร้างเนี่ย เราเริ่มจากใคร เราไม่ได้เริ่มจากสถาปนิกนะ เราต้องเริ่มจากคนที่มีเงินก่อนก็คือคนที่เป็นเจ้าของอ่ะ ซึ่งเขาเรียกว่าเจ้าของโครงการใช่ป่ะเขามีเงินแล้วเขารวยนะเขาอยากจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็ไปหาสถาปนิกมา สถาปนิก เราก็จะเรียกว่า architect architecture นะ architect เขาก็จะทำแบบสถาปัตย์มาให้นะเราก็จะเริ่มต้นจาก architectural function plan ก็คือแบบสถาปัตยกรรม พอสถาปนิกออกแบบสถาปัตยกรรมมาแล้วใช่ป่ะ เขาก็จะไปหาวิศวกรโครงสร้างมาทำการออกแบบโครงสร้าง เราเป็นวิศวกรโครงสร้างใช่ปะ ในวิชาเนี้ยผมจะเอาวิญญาณวิศวกรโครงสร้างนะสวมเข้าไปที่ตัวคุณ คุณจะต้องสวมจิตวิญญาณนี้เอาไว้คุณคือวิศวกรโครงสร้างนะในวิชานี้นะ เราก็เห็นแบบสถาปัตยกรรมมาแล้วใช่ปะอันดับแรกเลยเราจะต้องเลือกระบบโครงสร้างก่อน นะที่เหมาะสม ว่าอาคารของคุณเนี่ยจะก่อสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก หรือเอาความเร็วเข้าว่าเป็นโครงสร้างเหล็ก โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กสร้างช้ากว่าโครงสร้างเหล็กนะโครงสร้างเหล็กก่อสร้างได้เร็วกว่าคอนกรีตเสริมเหล็ก เพราะว่าโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กต้องมาเสียเวลาในการตั้งไม้แบบ ทำแบบหล่อนะต้องตั้งไม้แบบทำแบบหล่อเทปูนให้ปูนมันแข็งตัวนะเทคอนกรีตให้มันแข็งตัวแต่โครงสร้างเหล็กไม่เลยมันมาเป็นชิ้นๆต่อเชื่อมยึดด้วยโบ๊ะจบ แต่ว่า เราไม่พูดถึงโครงสร้างเหล็กโครงสร้างเหล็ก เป็นอีกจารย์ท่านหนึ่งมาสอนในวิชาถัดไปนะในเทอมหน้า เราจะพูดแค่คอนกรีตเสริมเหล็กนะคุณก็มาเลือกระบบ อย่างเช่นบ้านของคุณคุณก็ต้องมานั่งคิดอะ จะใช้พื้นสำเร็จรูป ที่มันมาเป็นแผ่นๆเอามาวางบนคานเลยหรือจะเป็นพื้นคอนกรีตหล่อในที่ที่จะต้องเทปูนไป นะคุณก็ต้องมานั่งเลือกระบบโครงสร้างละการจะเลือกระบบโครงสร้างได้ก็ต้องไปดูแบบสถาปัตย์นะมันจะต้องสอดคล้องซึ่งกันและกัน นะต้องให้มันเหมาะสมนะครับดูแบบสถาปัตย์อย่างเดียวอาจจะดูไม่ได้อาจจะต้องไปดูแบบงานระบบนะระบบท่อสุขาภิบาลต่างๆระบบไฟฟ้าด้วย นะอันนี้คือกระบวนการที่เรียกว่า select structural system พอคุณเลือกระบบโครงสร้างได้แล้วใช่ป่ะคุณก็จะต้องทำการประมาณขนาด ทำการประมาณนะเมื่อกี้นี้พูดผิดทำการประมาณขนาดหน้าตัดองค์อาคารนะคุณจะต้องทำการกะคร่าวๆก่อน คำนวณหา ขนาดคร่าวๆนะขนาดของพื้นหนาเท่าไหร่ในเบื้องต้นนะขนาดบันไดหนาเท่าไหร่ความลึกของคานความกว้างของคานเอาเท่าไหร่ เอาขนาดเสาเอาเท่าไหร่นะ คำนวณขนาดองค์อาคารพวกนี้มาก่อนเพื่อที่จะคำนวณตัว dead load และก็เอาไปผนวกกับน้ำหนักบรรทุกจรและก็ทำการวิเคราะห์และก็ออกแบบ ซึ่งขั้นตอนนี้นะก็คือ trial section นะ trial section ก็คือการไทหน้าตัดเล่นๆนะไทหน้าตัดเล่นๆอย่างคานยาว6เมตรนะคุณก็อาจจะใช้ขนาดกว้าง30เซนลึก60เซนติเมตรอะไรแบบนี้นะเป็นต้นพื้นนะ ช่วงว่างของพื้นเนี่ยนะช่วงกว้างของพื้นเนี่ย4เมตรคูณ4เมตรคุณอาจจะเลือกพื้นหนา12เซนครึ่งอะไรประมาณนี้นะต้องกำหนดมาก่อน ซึ่งการกำหนดอะไรพวกนี้ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับชั่วโมงบิน ยิ่งทำมาเยอะยิ่งกำหนดได้เยอะยิ่งทำน้อยก็จะกำหนดได้น้อยนะมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ เหมือนคุณไปหาหมอผ่าตัดอะ ผ่าเยอะ คุณก็วางใจใช่ป่ะให้เขาผ่าคุณ หมอจบใหม่เพิ่งผ่าได้น้อยคุณก็อาจจะไม่ได้สนใจใช่ป่ะต้องละเลยถูกไหมเพราะว่าประสบการณ์เขายังน้อยอยู่ นะอันนี้ก็เหมือนกันนะก็เหมือนกันยิ่งคุณออกแบบเยอะเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งมีประสบการณ์ในการกะขนาด หน้าตัดองค์อาคารนั้นๆเนี่ย ได้ดีได้อย่างแม่นยำใกล้เคียงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอคุณกำหนดอาคารได้แล้วนะ ขั้นตอนถัดมาก็คือคุณต้องทำการวิเคราะห์โครงสร้าง เพื่อหาแรงภายในในแต่ละชิ้น แรงภายในหลักๆเลยก็จะมีแรงในแนวแกนที่เรียกว่า axial force มีแรงเฉือนที่เรียกว่า shear force มีโมเมนต์ดัดที่เรียกว่า bending moment และอาจจะมีแรงบิดที่เรียกว่า torsion ด้วย นะคุณต้องทำการวิเคราะห์โครงสร้างนะ analysis for internal force in member ตรงนี้เนาะ พอคุณวิเคราะห์โครงสร้างได้แรงภายในมาเสร็จแล้วคุณถ้าย้อนกลับไปที่วิชาทฤษฎีโครงสร้างใช่ไหมถ้าคุณได้แรงภายในเสร็จคุณก็ปิด ได้คำตอบแล้วนะผมก็ให้คะแนนคุณละแต่ว่าในวิชานี้ไม่นะพอคุณได้แรงภายในเสร็จแล้วคุณต้องเอาแรงภายในนั้นเนี่ยไปทำการออกแบบอาคาร ต้องเอาไปดีไซน์ที่เราเรียกว่า member design แล้วคุณก็ทำการตรวจสอบองค์อาคารที่คุณทำการออกแบบมาเนี่ยนะกับสิ่งที่คุณสมมุติขึ้นมาว่ามันเหมาะสมไหมถ้ามันเหมาะสมมันโอเค ก็จบ ทำแบบได้ทำแบบสเก็ตได้นะก็เป็น Final Design and Detailing ก็ ยุติการออกแบบแล้วก็สเก็ตแบบให้กับ draft ก็คือคนเขียนแบบให้กับคุณน่ะแล้วหรือว่าคุณจะเขียนแบบเองก็ได้แล้วก็ส่งมอบต่อให้กับ ผู้รับเหมาจบ นะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าขนาดที่คุณออกแบบมาเนี่ยมันใหญ่ไป หรือว่ามันเล็กไปนะมันไม่เหมาะสม คุณก็ต้องทำการปรับขนาดและก็ทำการวิเคราะห์ออกแบบใหม่นะซึ่งเราเรียกว่า redesign กรณีถ้ามันใหญ่ไปนะอย่างเช่นคุณออกแบบคาน30คูณ80เซนติเมตรนะลึก80มันใหญ่เกินไปนะเหล็กมันยังน้อยอยู่มันใหญ่เกินไปคุณก็อาจจะลดลงมาเหลือ30คูณ70เซน30คูณ60เซนอะไรแบบนี้อีกสักรอบหนึ่งนะก็ย้อนกลับมา redesign คุณก็ต้องมาเปลี่ยนหน้าตัดใหม่ถ้าใหญ่ไปก็เปลี่ยนให้มันเล็กลงแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ดีไซน์ แล้วก็ตรวจสอบถ้าโอเคก็คือจบ แต่ถ้ามันไม่ผ่านนะมันหมายความว่าหน้าตัดมันเล็กไป ถ้ามันเล็กไปนะอย่างเช่นคานยาว6เมตรคุณออกแบบให้มีความลึก40เซน นะเหล็กมันเยอะมากเลยคำนวณยังไงก็ไม่ผ่านใส่เหล็กไม่ลงคุณก็ต้องเปลี่ยนใหม่ให้มันใหญ่ขึ้นอาจจะเป็น50เซน60เซนนะและเราก็ วิเคราะห์ใหม่ออกแบบใหม่ถ้ายอมรับได้ก็จบ นะก็มีอยู่แค่นี้นะมันก็จะวนไปวนมาวนไปวนมาที่เราเรียกว่า design loop ถ้าคุณอยากจะ ลดจำนวน loop ลงคุณก็ต้องมีประสบการณ์เยอะมากๆนะ เราก็จะทำกันแบบนี้แหละนะครับในวงการออกแบบมีแค่นี้ ต่อมา เราจะออกแบบได้ไม่ใช่ว่าคุณมีแค่หนังสือผมหรือว่าหนังสือของอาจารย์ท่านอื่นอย่างเดียวแล้วมันจบนะ ไม่คุณจะต้องมีอีกเล่มหนึ่งที่เราเรียกว่ามาตรฐาน หรือว่าข้อกำหนดในการออกแบบ ข้อกำหนดเนี่ยมันจะมีอยู่2ส่วนส่วนแรกก็คือมันบังคับตามกฎหมายกับส่วนที่2ก็คือมันจะเป็นข้อแนะนำขององค์กรวิชาชีพ องค์กรวิชาชีพเราก็เรียกองค์กรนั้นว่าวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยตัวย่อก็คือวสท.นะวแหวนก็คือวิศวกรรม นะสอเสือก็คือสถาน ทอทหารก็คือประเทศไทย นะประเทศไทย อันนี้คือวสท.เนาะ และก็อีกอันหนึ่งก็คือกฎกระทรวงกฎกระทรวง ก็ชื่อของเขานะก็คือกำหนดการออกแบบโครงสร้างอาคารและลักษณะและคุณสมบัติของวัสดุที่ใช้ในงานโครงสร้างอาคารพ.ศ. 2566 ซึ่งสองอันนี้คุณจะต้อง ไปหามานะไปหามา ต้องไปหานะต้องไปหาต้องมีติดตัวไว้นะครับมีติดตัวไว้เนาะอันแรกบังคับตามกฎหมายถูกผิดขึ้นศาลตัดสินที่กฎหมาย นะอันที่สองคือข้อแนะนำโดยองค์กรวิชาชีพ นะก็คือวสท.คราวนี้ถ้าเราพูดถึงเกี่ยวกับวสท.เนี่ยเขาก็จะมีหนังสือสองเล่ม นะมีหนังสือสองเล่ม เล่มแรกก็คือมาตรฐานสำหรับคอนกรีตเสริมเหล็กโดยวิธีหน่วยแรงใช้งานนะก็เป็นวสท. 011007-19 อันนี้เขาก็ปรับปรุงใหม่แล้วนะเป็นการปรับปรุงครั้งที่2เมื่อปี2562หรือว่าปี2019เขาก็คลอดหนังสือเล่มนี้มา ส่วนเล่มก่อนหน้านี้ก็เอาทิ้งซะนะเอาทิ้งซะปัจจุบันเล่มนี้ยังมีขายอยู่ไปหาซื้อได้ แต่ซื้อมาก็ อ่านเพิ่มเติมเองนะเพราะว่าผมไม่ได้สอนวิธีหน่วยแรงใช้งานนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวิธี การออกแบบ โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ย เรามี2วิธีเนาะนั่นก็คือออกแบบโดย วิธีหน่วยแรงใช้งาน ซึ่งอันเนี้ยเราไม่สอนเนาะ เราจะสอนคุณแค่วิธีเดียวนั่นก็คือออกแบบโดยวิธีกำลัง ซึ่งการอ้างอิงของหนังสือวสทเนี่ยนะคุณก็ต้องไปหาเล่มนี้ นะวสท 011008-21 ซึ่งอันเนี้ยมีการแก้ไขปรับปรุงครั้งที่1เนาะปี 2564 อันเนี้ยคือปีล่าสุดนะครับคือปีล่าสุด ที่พวกเราจะต้องไปหามานะอันเนี้ยมันจะต้องสั่งผ่านเว็บของวสทนะของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยผมไปเดินดูมาที่ศูนย์หนังสือจุฬาล่าสุดเมื่อไม่นานมาเนี้ยนะเมื่ออาทิตย์ก่อนผมไม่เห็นมี นะเขาไม่ทำละเขาไม่ผลิตแล้วมั้งอันนี้นะ คุณต้องไปหามาเนาะ <laughs> นะไปหามา โอเคเนาะแต่ว่าเอกสารที่ผมสอนคุณเนี่ยนะผมก็อ้างอิงมาจากเล่มนี้แหละนะเล่มแรก และก็อ้างอิงมาจากอันนี้นะอันเนี้ยคืออันที่สองที่ผมอ้างอิงมาเนาะเอามาอยู่ ในตัวที่เป็นตำราที่เป็นหนังสือด้วยแล้วก็เอามาเป็น PowerPoint ด้วยนะผมก็ใช้2เล่มนี้เอามาให้คุณละแต่ในฐานะที่เราเป็นวิศวกรโครงสร้างเนี่ยอย่างน้อยๆคุณก็ควรที่จะมีติดตัว นะนอกจากหนังสือของผมนอกจากหนังสือของอาจารย์ท่านอื่นคุณควรที่จะมีหนังสืออะไรพวกนี้ด้วย ถ้าอยากจะอยู่ในวงการนี้นะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าไม่ได้สนใจเลยอาชีพนี้เรียนเพื่อเอาปริญญาสอบกวให้มันได้ก็ช่างมันนะก็ช่างมันไม่ต้องไปหาซื้อมันให้เสียเวลาให้เสียได้เงินเล่นๆไม่ต้องไป นะ คราวนี้อีกมาตรฐานหนึ่งก็จะเป็น standard ของต่างประเทศนะก็เป็นของอเมริกานะเนี่ย American Concrete Institute นะ ก็จะเป็นหนังสือที่เรียกว่า ACI Standard นะ ACI Standard ปีล่าสุดเนี่ยนะมันคือ 318-25 นะก่อนหน้านี้เป็น 318-19 นะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ย ไอ้เล่มนี้นะปี 2021 บ้านเราเนี่ย มันไม่ได้อ้างอิงจากตัวใหม่นะไม่ได้อ้างอิงจากปี 2019 หรือ ACI 318-25 นะมันไม่ได้อ้างอิง ในยุคโควิดเนี่ยนะในยุคโควิดเนี่ย เขาฮิตมากเลยเล่มนี้เป็นเล่มใหม่นะออกมาปั๊บโอ้โหบรรดาอาจารย์ต่างๆนี่ตื่นเต้นเลย พยายามสรรหาทำเอกสารในการสอนเนี่ยโอ้ตื่นเต้นเลยนะ อ้างอิงตาม ACI 318-19 นะผมก็เคยเสียเงินไปอบรมนะแล้วก็ไปขอหนังสือของคนที่อบรมมาด้วยที่เป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อนผมเนี่ยขอเข้ามานะหน้าด้านขอมาเอามาอ่าน ยาก <laughs> นะยากอยู่นะอ่านยากอยู่นะด้วยข้อกำหนดอะไรใหม่ๆเนี่ยโอ้โหมันอ่านยากนะมันไม่ไหว คราวนี้ ไอ ACI พวกเนี้ยมันจะออกมาทุกๆ3ปี3ปีก็ออกทีหนึ่ง3ปีก็ออกทีหนึ่งนะมันมี ACI 318-19 ใช่ป่ะบวกไปอีก3ก็คือ22บวกไปอีก3ก็คือ25แต่ในบ้านเราเนี่ยมันยังไปไม่ถึงจุดนั้น ในบ้านเราเนี่ยมันอ้างอิงแค่ ACI 318-11 เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็คิดกับตัวเองว่าสิ่งที่ผมพยายามดิ้นรนหรือว่าอ่านมันเนี่ย มันน่าจะฟาวเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ใช้ นะมันใช้ 318-11 อยู่ นะผมก็เลยเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่หัวโบราณก็ยังเป็นพวกอนุรักษ์ของนิยม นะอนุรักษ์นิยมอยู่นะอนุรักษ์ในสิ่งเก่าๆอยู่นะแต่ว่าพวกเราเนี่ย ไม่ควรทำแบบผมนะแต่ว่าผมมันอิ่มตัวแล้วนะผมไม่อยากทำออกแบบอะไรเยอะไปกว่านี้อีกแล้วนะผมไม่ชอบแล้วนะผมเบื่อแล้ว ผมก็เลยอนุรักษ์ของเก่าๆนะ ก็ยังไม่ได้ไปลงลึกถึงไอ้สองเล่มเนี้ยนะยังไม่ได้ไปลงลึกถึงสองเล่มเนี้ยก็เอาเท่านี้พอนะเอาเท่านี้พอผมกล่าวว่าเอกสารการสอน revision สุดท้ายเนี่ยนะ น่าจะไปถึงจุดนี้ได้แล้วก็จะเพียงพอกับการทำหนังสือละ พอละนะในปัจจุบันนี้ผมก็อ้างอิงตามเล่มนี้พอละนะ ACI 318-11 นะครับ อ่ะตามนี้เนาะ มีคำถามไหมครับ ใครมีอะไรสงสัยมีคำถามไหมเอ่ย